ปลูกฝังปั่นหัวแต่เรื่องชั่วชั่ว ล้างสมองสอนสั่งแต่เรื่องเลวเลว เช่นอะไรนะหรือ เนรคุณชาติศาสตร์กษัตริย์ อกตัญญูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สร้างค่านิยมชิงชังชาติ ด้อยค่าศิลปะวัฒนธรรมประเพณี บิดเบือนความจริงทำลายประวัติศาสตร์ เปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเดรัจฉาน เปลี่ยนคนให้เป็นควาย เปลี่ยนเด็กดีให้เป็นผีดิบ เปลี่ยนกฎหมายให้เป็นกฎหมู่ เปลี่ยนสมองให้เป็นขี้เลื่อย เปลี่ยนเหตุผลให้เป็นโฉดเขลา เปลี่ยนความดีให้เป็นความชั่ว ย้อมคนชั่วให้เป็นคนดี เปลี่ยนอันธพาลให้เป็นนักการเมือง เปลี่ยนครูอาจารย์ให้เป็นขี้ข้า เปลี่ยนนักวิชาการให้เป็นไพร่ทาส เปลี่ยนสื่อมวลชนให้เป็นโสเพณี แล้วยังไงต่อหรือ เปลี่ยนคนขายตัวให้เป็นคนขายชาติ เปลี่ยนจิตสำนึกให้เป็นจิตสำรอก เปลี่ยนเสรีภาพให้เป็นการละเมิด เปลี่ยนประชาธิปไตยให้เป็นสาธารณรัฐ เปลี่ยนสวรรค์ให้เป็นนรก เปลี่ยนความสงบให้เป็นสงคราม เปลี่ยนประเทศชาติให้เป็นสมรภูมิ อื่นๆอีกมากมาย เรื่องเลวร้ายหายนะเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับผองพี่น้องไทย บนผืนแผ่นดินไทยอย่างแน่นอน หากคนส่วนใหญ่มีคุณภาพ มีคุณธรรม มีตรรกะชอบ ตระหนักรู้ แยกแยะได้ระหว่างคนดีกับคนชั่ว ความดีกับความชั่ว ความจริงกับความเท็จ คุณธรรมกับความเลว ซึ่งหากเป็นไปได้เช่นดังที่กล่าวนั้น ขอจงเชื่อเถอะว่า ประเทศชาติราชอาณาจักรไทยของพวกเรา จะเจริญรุ่งเรืองรุดหน้านานาชาติอย่างแน่นอน ความดีจะคงทนและยั่งยืน ความชั่วจะขมขื่นและลื่นตาย สาธุ สุขเทิน